กันเถิดเรา <laughs> กลับได้กลับได้ โอเค นี่เป็นไง ข้างหน้ามีอะไรดูดิ โอ้น้ำแข็ง ไป กลับได้แล้วครับ
คือดีน้อยจะรอดแล้ว
ขับไปไม่มีล่น
ในหัวจะรอดแล้ว
รักษาอย่างชีวิต อ๋อ <laughs> คนขับจะล่น คนขับจะหล่น ห้ามหล่นจี ไปเลย ขับดีๆ ว้าว
โอ้ย ไม่แม่
ไปบ้านไปพ่อ
ทำดี
ขับดีๆเถอะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ ซิงไป ให้ไหวเลย ให้ไหวเลยเอ้ยไม่ทันพี่นี่
นี่มาเหรอ
พี่นี่มา
จะได้กินหมูกระทะไหมเนี่ย
วิวดูวิววิววิว วิวเรา วิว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 ก่อนวิว
ครึ่งทางเข้าก็
เล่นวิวเล่นวิวฮะ
นั้นแหละ ครึ่งทางเข้าแล้วก็ลงเพราะว่าเข้าไปไม่ได้
โอเค ขับดีๆโย่ กระทบขวดกระทบ
เข้าเด็ดมาเข้า
ขนมได้ขนมได้ยางอยู่ เอ๊ะโคกโคก ท้องฟ้าสวยงาม อันนี้ตอนประมาณ5 โมงเกือบ6 โมงนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก อากาศดี โคตรดีอ่ะ บรรยากาศโคตรดีอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล บรรยากาศโคตรดีอ่ะ ถึงบ้านเราแล้วนู่นโอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ถึงบ้านแล้วนี่ฝนเพิ่งตกไปนะทุกคน นี่บ้านเราเอง
อุ้ยมัน น้ำมันติด
นี่ กี่โมง ประมาณจะ6 โมงนะคะ แล้วก็มาเจอบ้านเราแล้ว โอเคเนาะ โอเคเนาะ ขับรถดีๆค่ะ ขับรถดีๆนะคะ <laughs> ขับรถดีๆนะคะ
เก็บลัง
ฮะ
เก็บลัง
อะไร ขับรถดีๆเลย
ลงจ้า
เอ้าทำไมไม่ลงบางหลังแล้ว
ไม่แม่ลูกลงไม่ได้
ไม่ได้สิ
ไม่ได้นะคะ
ฮะ
ลงค่ะ
ลงไป เอ้า
ลงค่ะ
เอ้า คนขับรถ
ลงค่ะลง
เอฟ เอฟ
ต้นไม้
รถมันลงไม่ได้อะ <laughs> มีคน
ขยันทายแล้ว